P big P big me run lab farm like a tuk tuk me.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Edit My Shop เลยนะครับผมบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox นะครับหลาย map มากนะครับต้องมาใช้บริการกันเองนะครับถึงจะรู้นะครับผมหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate 7เลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yuk di pet pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ID pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอเอาแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกท่านอะไรอะไรวะ <laughs> เอาใหม่นะครับผมก็ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับและเรามาอยู่กันใน map King Legacy นั่นเองนะครับผมทุกคนก็ คลิปวันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมห่างหายไปได้2 อาทิตย์ได้นะครับ <laughs> กว่าจะลงคลิป จะบ้าตายคือแบบไม่รู้จะลงคลิปอะไรจริงๆกับทุกคนแล้วคือแบบช่วงนี้คือผมเบื่อๆด้วยนั่นเองนะครับก็เราเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการดู spoil หลุดมันไม่เชิงว่า spoil มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเอาง่ายว่าภาพหลุดนั่นเองนะครับผมภาพหลุดแล้วก็ข้อมูลที่จะอัปเดตในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับภาพหลุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันก่อนเลยภาพหลุดเนี่ยนะครับผมคือภาพนี้เลยนะครับผมเป็นภาพหน้าปกเกมนั่นเองนะครับ ภาพหน้าปกเกมที่แบบโอ้โหมีเจ้าทะเลด้วยนะครับเป็นหน้าปกเกมมันใหม่แบบหน้าปกอันเนี้ยทุกคนเห็นนะตามเนี้ยนะครับผมเขาจะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเฮ้ย TikTok TikTok ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามา <laughs> เฮ้ยมีใครจะฆ่าผมไหมนี่ ก็หน้าปกเกมนะครับที่เห็นแน่ๆเลยที่จะอัพเข้ามาในอัปเดตหน้านะครับคือเจ้าทะเลเลยนั่นเองนะครับผมเนาะทุกคน แล้วก็อย่างที่2เนี่ยนะครับน่าจะเป็น อาจจะมีการ remodel หรือเปล่า remodel ดาบ3ดาบเนี่ยนะครับของโซโลหรือว่าอาจจะเป็นแบบ skill ดาบนั่นเองนะครับผมเนาะทุกคนดูดิแต่คือดูแค่แบบแค่เนี้ย GFX อะแบบโมเดลมังกรนี่คือแบบมังกรเลยล่ะเจ้าทะเลนะครับผมก็คือใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่ใช้ได้คือแบบสุดยอดเลยแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาทำการดูเกี่ยวกับอัปเดตหน้ากันก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรมาใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือมันมีน้องเนี่ยน้องคนเดิมเลยนะครับที่เขาชอบส่ง spoil อะไรมาให้ผมเนี่ยนะครับผมก็ เขาส่งรวบรวมข้อมูลมาให้ผมทั้งหมดเลยนะครับก็หนึ่งเลยนะครับผมจะมาไล่ทีละอันเลยนั่นเองนะครับหนึ่งเลยคือ map โลกเก่านะครับทำใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือตามนี้นะครับ map ที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือเรียกโลกเก่านะครับสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับผมจะมีโลกเก่าโลกใหม่เนาะโลกเก่าเนี่ยนะครับอาจจะทำการ remodel เลยทั้งหมดเลยนะครับทั้งเกาะแบบอาจจะทุกเกาะเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะสำหรับการ remodel เกาะนั่นเอง2เลยนะครับผมเนาะทุกคนคือเราจะมีพลังผลไม้ปีศาจใหม่ทำใหม่ทั้งหมดนะครับอ่ะภาพก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู เป็นนี้แบบนี้เป็นนี้อะไรล่ะแบบนี้นะครับผมจะเป็นผลปีศาจใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นทำการ remodel นะครับอาจจะ re skill ด้วยก็ไม่แน่นะครับผมต่อมานะครับผมทุกคนคือมีเจ้าทะเลนะครับเจ้าทะเลนี่คือมีแน่นอนนะครับ4เลยนะครับคือดาบใหม่ดาบใหม่เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นจากคลิปก่อนๆนะครับที่ผมทำการลงเนี่ยจะมี skill ดาบนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืม เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตัว i ข้างบนบนไหนสักอย่างบนขวานั่นแหละนะครับผมเนาะต่อมานะครับผมคือหอกของหนวดดำหนวดดำอะไรแล้วหนวดขาวทำใหม่นะครับอาจจะเป็นการ remodel ของนี่นะครับผมมันเรียกว่าอะไร กระบองหนวดขาวเหรอหรือเปล่านะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับ ทำไมถึงผมคิดว่ามันทำการ remodel ใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับ POD เนี่ยเขาเป็นแอดมินของ map King Peach นั่นเองหรือว่า King Legacy นั่นเองนะครับผมและเขาได้ทำการอัปเดต เมื่อวันที่เท่าไหร่ 27 เมษายนนั่นเองนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับกระบองเนี่ยอาจจะมีการ re skill ใหม่หรือว่าอาจจะมีการ remodel ใหม่นะครับต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมาเลยเนี่ยนะครับผมนะทุกคนก็คือ จะมีเกาะทะเลทรายใหม่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นคลิป spoil ของใน map King Peach เลยนั่นเองนะครับผมต่อมาคือดาบทุกดาบทำใหม่อันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับเหมือนน้องเขาคิดเหมือนผมเลยนะครับผมอาจจะมีทำการ remodel ดาบหรือเปล่าเพราะทุกอย่างมันคือ re เกือบหมดแล้วนะทุกคนต่อมานะครับผมคือจะมีระบบรักษาตัวเองระบบรักษาตัวเองนี่หมายถึงอะไรเอ่ย มีใครรู้ป่ะลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันนะครับต่อมานะครับผมคือ9เลยนะครับเกาะลึกลับนั่นเองนะครับสำหรับเกาะลึกลับเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ10เลยนะครับผมทุกคน GUI skill ผลปีศาจอะไรเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับหน้า GUI นี่ทุกคนหน้า GUI จะประมาณอาจจะมาประมาณนี้เลยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับ นี่เลยผมไม่มั่นใจว่ามันมีปุ่มอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะมันเป็นในแบบในคอนโซลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้คือความคิดแบบของผมเลยนะก็อาจจะเปลี่ยนเป็น GUI ใหม่นั่นเองนะครับผม GUI กันแบบคือยังไงมันมี Inventory อะไรอย่างงี้เนาะ ต่อมาเลยนะครับผมเนาะทุกคนคือ11นะครับบอสใหม่ที่ต้องตีแล้วจะ drop กุญแจนะครับผม drop กุญแจแล้วเอาไปเปิดประตูในเกาะลึกลับนะครับผมเกาะลึกลับคือเกาะนี้นั่นเองนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราตีเนี่ยผมคิดว่าบอสเนี่ยถ้ามันเป็นบอสใหม่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าทะเลนะครับแบบ drop กุญแจอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมาเปิดแบบห้องที่เกาะลับนะครับและเราจะได้หีบสมบัตินี้นั่นเองและหีบสมบัตินี้เนี่ยเนาะทุกคนในหีบจะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นผลระดับ legend นั่นเองนะครับผมเนาะทุกคน ก็ต่อมานะครับผมทุกคนก็กล่องสมบัตินี้มีไปแล้วเนาะแล้วก็มีผล ละไม้ปีศาจผลพิษตื่นเฮ้ยมีความเป็นไปได้ทุกคนผลพิษตื่นนะ ต่อมาเลยนะครับคือผลสปรินต์นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผลพิษตื่นอาจจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมบาซิลิกนะครับผมนี่เลยเป็นคือยังไงอะมันเรียกแบบ งูสักอย่างนึงแหละนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น remodel ผลเนาะให้ดูไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็อันล่าสุดนี้เลยนะครับผมคือคลิปนี้เลย ดูนะทุกคนภาพอาจจะไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่เลยดูดีๆนะครับเกาะนี้จะทำการ remodel ใหม่หมดเลยนะครับคือเกาะนะครับผมลักษณะเป็นงี้แต่ในคลิปเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเหมือนจะรีทุกเกาะเลยเนาะหรือเปล่านะครับเกาะนี้น่าจะยังเหมือนเดิม นี่เลยอันนี้จะเป็นเกาะสกายเปียนั่นเอง remodel ใหม่นั่นเองนะครับ เกาะ ADS Lobby นะครับเกาะนี้ แล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนเกาะนี้เนี่ยทุกคนน่าจะหลายคนแบบถ้าเล่นจริงก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือเกาะสำหรับการตีแชงนะครับแล้วดูดีๆนะเกาะมันจะใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวมีอะไรอีกเรามารอดูกันต่อนะครับ นี่ทุกคนอาจจะเป็น skill ดาบใหม่อย่างที่ผมว่า ของ3ดาบนะครับผมนี่เลยของ3ดาบนะครับอาจจะเป็น skill ใหม่นะครับผม เดี๋ยวนะทุกคนถ้าดูดีๆ ผลความมืดใช่ไหมรี skill หรือเปล่าผมไม่มั่นใจผมไม่ได้เล่นเนาะ ผมว่าใช่ว่ะ นี่คือดาบใหม่ผลไฟรี skill ด้วยนะครับ นี่ผลทรายผลน้ำแข็ง ผลสายฟ้าเอาไม่ใช่สายฟ้าเดี๋ยวทุกคนเห็นไหม อย่างที่ผมบอก นี่มันคือกระบองอันใหม่นะครับผมกระบองหนวดขาวแบบน่าจะ remodel ใหม่แล้วก็แบบรี skill ด้วยหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ทุกคน ดูดีๆเหมือนว่าจะเป็นเกาะทรายใหม่ด้วยนะครับอันนี้ ดาบโยรุยังไงเอ่ย ทุกคน ใช่มันดาบโยรุเหรอ เฮ้ยดาบโยรุรีใหม่ทุกคน ดู เย็ดเค โคตรเท่ทุกคน เป็นดาบโยรุแบบใหม่นั่นเองนะครับ remodel ดู เป็นไง โคตรสุดเลยว่ะ นะครับผม ต่อมาเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นโมเดลใหม่ของผลพิษหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่คือเกาะลับที่ผมว่านั่นเองนะครับสำหรับเกาะนี้เนี่ยที่เราต้องทำการถ้าผมให้ผมเดานะคือเราต้องทำการตีเจ้าทะเลนะครับผมหรือเมื่อเราตีเจ้าทะเลเนี่ยอาจจะ drop อะไรบางอย่างแล้วมาเปิดประตูห้องลับห้องที่นี่นั่นเองเป็นเกาะลับมีน้ำท่วมด้วยน้ำขึ้นน้ำลงเฮ้ย นี่ทุกคนเจ้าทะเลนี่นะครับทุกคนเจ้าทะเลดูดิ เฮ้ย เช็ดเคโคตรเท่เลย ว้าวทุกคน เจ้าทะเลเขาสุดเท่ นี่ผมพูดแล้วผมเหมือนกันตอนนี้ นะครับผม เรามาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง ดาบเอ็กมัดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะนำกลับมาอีกหรือเปล่าเกาะทรายใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ เฮ้ย โคตรเท่เลยอะทุกคน นี่นะครับ นี่คือห้องลับนั่นเองนะครับผม เราเหมือนต้องเอาอะไรมาเปิด เราจะปลดล็อกเจ้ากล่องหีบสมบัติตะกี้นั่นเอง ว้าว โคตรเท่เลยทุกคน ดูดิ นี่ทุกคน อันนี้นะครับ น่าจะเป็นปกเกมนะครับผมหรือเปล่า มีความเป็นไปได้นะครับผม เอาหายไปแล้ว เนี่ยแหละนะครับ มีเสียงแบบเสียงเจ้าทะเลด้วยนะครับผม นี่เลย จบนี่ครับผมสำหรับ Sneak Peek ตัวนี้ spoil ตัวนี้นั่นเอง Big Update นะครับผม เขาบอกว่าพี่เบคบอกว่า I forgot a other legend fruit in that video เขาบอกว่าเหมือนจะได้แบบยังไงอะ Legend Fruit จากคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่า ก็คือที่ผมเดานะ คือเราจะได้จากไอ้กล่องหีบสมบัตินั่นแหละนะครับ แล้วก็มีแอดมินตอบกลับมาว่า you forgot spin พวกเราจะได้ผลสปิน ใช่เหรอ ใช่เหรอว่าผลสปินนะครับผม ผลสปินเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะ map นี้ยังไม่มีผลสปินมาเลย นี่เลย บินแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วเนาะก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ย ก็ผมบอกเลยว่าถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสปอยอัปเดตหรืออะไรถ้าอัปเดตมานะเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปให้เลยนะครับผมคือที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเนี่ยคือประเด็นเลยนะครับผมช่วงนี้คือเนี่ย ผมติดเกมติดวาโลแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกด Subscribe กดแชร์และที่สำคัญอะไรที่สำคัญหลายรอบจังวะเอาง่ายว่าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาแล้วนะครับผมทุกคน see ya.
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.